สวัสดีครับ ผมร้านกุญแจคี24นะครับ วันนี้ ลูกค้าเจ้าของรถ D-Max ปี 07 นะครับ มาซ่อมเรือนไมล์นะครับ อาการ เข็มต่างๆนี้ไม่ขึ้นนะครับผมเข็มไมล์เรือนไมล์ในตัวเรือนไมล์มีปัญหานะครับผม อันนี้คือก่อนทำการแก้ไขนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอด ไปซ่อมนะครับ รอดูคลิปต่อไปนะครับ หลังทำการแก้ไข เรือนไมล์รถ D-Max ปี 2007 ครับ เข็มทุกอย่างขึ้นปกติแล้วนะครับ หากท่านมีปัญหาเรื่องเรือนไมล์มีปัญหารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ของท่านก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0899364437 ขอบคุณมากครับ